สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้ก็มาเจอกันนะคะ กับสาวอรเลขเด็ดนะคะ กับแนวทางหวยฮานอยมัดรวม4นอยนะคะ ในงวดของวันที่ 8 เดือนมกราคมนะคะ 2567 นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันเป็นชุดสรุปโค้งสุดท้ายนะคะ ให้พี่ๆสมาชิกรับชมกันนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ ท่านใดสนใจเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ สามารถแอด ID Line มาได้นะคะ ID Line ON 977211 นะคะ เป็นกลุ่มแนวทางฟรีนะคะ ท่านใดอยากเข้ากลุ่มนะคะ สามารถแอดมาได้นะคะ ON 977211 นะคะ แอดมาแล้วอย่าลืมแจ้งนะคะ ว่าขอเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ เดี๋ยวน้องแอดจะดึงเข้าเนาะ ท่านใดอยากเข้ากลุ่มนะคะ ในกลุ่มก็จะมีหวยหุ้นนะคะ ลงให้ตั้งแต่รอบเช้าถึงรอบดึกนะคะ ท่านใดสนใจก็แอดมาเนาะสำหรับเมื่อวานนี้นะคะ พี่ๆเมื่อวานนี้ก็แสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ เมื่อวานนี้มาเด้งๆเลยนะคะ พี่ๆถ้ามีเสียงแทรกน้องแอดขออภัยด้วยนะคะ น้องแอดทำงานควบคู่ไปด้วยเนาะก็กราบขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะ พี่ๆเมื่อวานนี้ สำหรับฮานอยปังมากๆนะคะ มาทั้งสองสูตรเนาะโค้งสุดท้ายกับเม็ดเดียวเมื่อวานนี้เด้งๆเลยนะคะ พี่ๆเนาะ สำหรับเมื่อวานนะคะ โค้งสุดท้ายเมื่อวานนี้ก็เม็ดเดียวแตกนะคะ ในกลุ่มเนาะน้องแอดคัดลงให้เม็ดเดียวแตกนะคะ เมื่อวานนี้ เมื่อวานเด่นที่ 70 แล้วก็ 2 นะคะ พี่ๆตัวเด่นน้องเอสในโค้งสุดท้ายเมื่อวานนี้เนาะแล้วก็วิ่งลูดเม็ดเดียวที่ 7 นะคะ 7 มาเด้งๆเลยนะคะ เมื่อวานนี้สำหรับแนวทางที่เข้าตัวเน้นตัวเจาะเลยนะคะ เมื่อวานนี้โค้งสุดท้ายนะคะ พี่ๆ ก็เข้านะคะเข้า72 มาในตัวเน้นเม็ดเดียวนะคะ พี่ๆในกลุ่มแตกกระจายเลยนะคะ เม็ดเดียวนะคะ เมื่อวานนี้เข้าในรอบพิเศษด้วยนะคะ เม็ดเดียวแตกนะคะ เข้า 72 เลขบนนะคะ มาในตัวที่น้องแอดวิ่งรูดให้ 7 แล้วก็เจาะ 2 ตัวเม็ดเดียว 27 นะคะ พี่ๆก็เข้าไปแล้วก็ เข้าตัวเน้นตัวเจาะ 02 นะคะ ชุดโค้งสุดท้ายแล้วก็มาเข้า รอบปกติ 03 นะคะ พี่ๆโอ้โห เด้งๆเลยนะคะ เมื่อวานนี้เนาะ ตัวเน้นตัวเจาะเข้า 3 คู่นะคะ เข้า 27 แล้วก็ 02 แล้วก็ เข้า 30 นะคะโอ้โหให้ 6 คู่ไปเข้า 3 คู่นี่ก็สุดยอดแล้วนะคะ พี่ๆเนาะก็แสดงความยินดีด้วยนะคะท่านใดมีโชคลาภอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะคะ เม็ดเดียวแตกกระจายนะคะ อย่างที่ว่านะคะท่านใดอยากเข้ากลุ่มก็สามารถแอดมาได้นะคะ ON 977211 นะคะ วิ่งลูดที่ 7 เมื่อวานดีเด้งเด้งนะคะ 2787 แล้วก็ 76 นะคะ VIP มาบนล่างเนาะแสดงความยินดีกับทุกท่านนะคะ ตัวเด่นก็มาครบนะคะ เมื่อวานนี้ วันนี้ก็ขอให้ปังๆอีกเช่นเคยนะคะ ย้ำว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ วันนี้ก็ขอให้โชคดีนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะรับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ วันนี้เด่นที่ 6 แล้วก็ 7 นะคะ พี่ๆ แล้วก็8นะคะน้องแอดให้เด่นที่7 8 6วิ่งรูดที่6นะคะ เน้นนะคะเน้นไปที่6 7 6 8 6 2นะคะพี่ๆสำหรับตัวเน้นนะคะในวันนี้7 8 7 2แล้วก็79นะคะพี่ๆสำหรับชุดเน้นกันนะคะกันไปที่6 3 6 9นะคะแล้วก็70นะคะพี่ๆสำหรับตัวกันน้องแอดนะคะมี3คู่นะคะชื่นชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูนะคะวันนี้ก็ขอให้มาแล้วกันนะคะ3ตัวเม็ดเดียววันนี้ให้ไปที่8 6 7นะคะวันนี้ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ